สวัสดีครับ ผมเบส และนี่คือ Channel ที ทู วัน คลิปนี้ผมจะมารีวิว Low Profile Wireless Mechanical Keyboard Nuphy Air 75 ตัวนี้นะครับ หรือก็คือคีย์บอร์ดเชิงกลแบบไร้สายจากทางแบรนด์ Nuphy นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Air 75 เนื่องจากตอนนั้น Nuphy Thailand ยังไม่ได้มาเปิดที่ประเทศไทยนะครับ ผมก็ต้องสั่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ จากประเทศจีนนะครับ ส่งมาจากเซินเจิ้นก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่อนข้างสมบุกสมบันเลยทีเดียว สภาพกล่องตอนที่มาถึงนี่ก็คือค่อนข้างบุบบุบไปประมาณนึงนะครับ ทีนี้คลิปนี้นอกจากจะเป็นการรีวิวสเปคต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการรีวิวการใช้งานจริงด้วยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอื่นๆต่อมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ใครที่ยังไม่กด sub ก็รบกวนกด sub ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Nuphy Thailand อ่า หรือ ยู อาร์ แอล nuphy th dot com นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ เมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บของ Nuphy Thailand ก็จะเจอกับตัว Product ที่เป็นคีย์บอร์ดอยู่ ตอนนี้ณเวลาที่ผมถ่ายทำก็จะมีแค่หนึ่งตัวก็คือรุ่น Air 75 นะครับ ในอนาคตอาจจะมีรุ่นอื่นมาด้วย เพราะว่าตอนนี้ nuphy dot com ที่เป็นของต่างประเทศจะมีรุ่นอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ ตัว Air 75 ตัวนี้เวลาเราสั่งซื้อมันจะมีออปชันในการสั่งซื้ออยู่ อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์นะครับ ก็จะมี สาม แบบ มี Blue Red แล้วก็ Brown เป็นสวิตช์ของ Gateron นะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็น Brown Switch แล้วก็ออปชันถัดไปก็จะเป็น Nufolio วี ทู นะครับ ก็จะเป็นเหมือน Folio Case สีเหลืองๆ เอาไว้ห่อตัวน้องเวลาพกพาไปไหน ในส่วนของราคานะครับ ถ้าณเวลาที่ผมถ่ายทำตอนนี้ใน nuphy th dot com นะครับ จะประมาณ สี่พัน ต้นๆ แล้วก็จะมีส่วนลดด้วยประมาณ สามร้อย กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดู
ก็เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะครับ Nuphy Air 75 ตัวนี้ผมได้มาใช้งานเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็ในส่วนของการแกะกล่องผมก็ได้แกะออกมาใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะไม่ได้แกะกล่องออกมาให้ดูกันสดๆนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่าตัวกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะเห็นว่าด้านหน้ากล่องนี้จะมีน้องผู้หญิงเป็นอนิเมะอยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็บนเสื้อเขียนว่า Nuphy ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียกว่าน้อง Nuphy กันละกันนะครับ ก็จะมี part ของคีย์บอร์ดนะครับ keycap switch มี frame มี พี ซี บี อะไรประกอบเป็นอนิเมะสวยๆนะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีเขียนว่า Air 75 Wireless Mechanical Keyboard นะครับ for macOS iOS Windows แล้วก็ Android ใช้ได้ทุก โอ เอส ที่เรารู้จักเลย แล้วก็เป็น Layout แบบ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ในประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็จะใช้ Layout แบบ เอ เอ็น เอส ไอ กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีบอกเลยว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะโชว์ให้ดูอีกที ตรงนี้ก็จะเป็น dimension นะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง เป็นหน่วยมิลลิเมตรกับหน่วยนิ้วนะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก น้องน้ำหนัก ห้าร้อยยี่สิบสาม กรัม ก็คือประมาณครึ่งกิโลกรัมกว่าๆนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเขียนว่า Air เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็มีบอกว่าน้องหนา สิบหก มิลลิเมตรนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เป็น low profile อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็น Ultra Thin พี บี ที Keycap Keycap เป็นแบบชนิดแบบ พี บี ที นะครับ แล้วก็มีกิมมิคอย่างหนึ่งคือ flowing อาร์ จี บี side light นะครับ ก็คือส่วนนี้น้องจะมี side light เป็น อาร์ จี บี ตัวนี้มันสามารถ flow ได้ ด้านในนะครับจะเป็นตัวกล่องจริงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแค่กรอบแบบนี้นะครับ กล่องจริงก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเรียงตัวคีย์บอร์ด ใส่ข้างหน้านี้นะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวด้านล่างของคีย์บอร์ด สกรีนใส่ ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้ขอเอากล่องมาวางเป็นฉากไว้ ของที่มีมาทั้งหมดในกล่องก็จะมี อ่า อันดับแรกจะเป็นตัวนี้ ใช้เป็นตัวปรับองศาของการพิมพ์นะครับ น้องก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ feet แต่ว่ามีแค่สองตัว นี่เป็นประมาณนี้นะครับ น้องจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวตอนใช้งานเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับ ถัดไปก็จะเป็น feet เป็น feet เสริมนะครับ ก็จะเป็นตัวยางรอง ของ ในส่วนด้านล่างของคีย์บอร์ดนะครับ ถ้ามันสึกก่อนเสียหายเราสามารถเอาตัวนี้ไปติดแทนตัวเดิมได้ Keycap Keycap ตัวนี้จะเป็น Keycap ของ Windows นะครับ ซึ่งตัวที่มาจากโรงงานที่เขาใส่มาให้ในคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะเป็นของของ Layout ของ Mac นะครับ เราสามารถเอาตัวนี้มาเปลี่ยนใส่ ถัดมาก็จะเป็น Switch ไม่ว่าเราจะซื้อ Switch ตัวไหนนะครับ แถมมาในกล่องก็จะมี สาม ตัวที่แถมมาเสมอ ก็จะเป็นให้เรามาลอง กดเล่น เอามาใช้เล่นดูนะครับ ก็จะมี Red Blue Bar มาครบเลย ส่วนอันนี้นะครับคือ ตัว ยู เอส บี Receiver นะครับ เป็น Wi-Fi Receiver แบบคลื่น สองจุดสี่ นะครับ เพื่อที่จะใช้งานแบบ โหมดไร้สาย Keycap Puller Switch Puller นะครับ เอาไว้ดึง Keycap แล้วก็ดึง Switch นะ ด้านนี้เอาไว้ดึง Switch ด้านนี้เอาไว้ดึง Keycap นะครับ อันนี้เป็นแบบ กิมมิคอีกอย่างก็คือแกะกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวสติกเกอร์น้อง Nuphy นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือผมไม่กล้าแกะออกมาใช้ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปติดที่ไหน กลัวติดแล้วมันเสียนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะลองหาที่ติดดู ก็สวยดีนะครับ สุดท้าย เป็นเรียกว่า Quick Guide นะครับ ก็จะมีบอกเลยว่ามัน ใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้มันมันดูเป็นศิลปะดีเนาะ มันมีภาษาจีน ภาษาเกาภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีภาษาไทย ไม่มั่นใจว่า รุ่นที่ Nuphy Thailand เอาเข้ามาจำหน่ายเนี่ยมันจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ แต่แบบนี้ก็ดู art ดี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ สวยงาม Innovate not imitate นะครับ ทีนี้ในตัวคีย์บอร์ดนะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือแบบใช้สาย เราสามารถเสียบสายด้านบนนี้ ยู เอส บี Type C อีกฝั่งนึงเป็น ยู เอส บี C นะครับ แล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรา แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์ ถ้ามันเสียบได้แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย ก็แบบไร้สายจะมี สอง แบบ แบบ Wi-Fi receiver กับแบบ Bluetooth นะครับ Wi-Fi receiver ต้องใช้ตัวที่แถมมากับกล่องที่เป็น ยู เอส บี ชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ Bluetooth เนี่ยก็จะไม่ต้องใช้อะไรเพิ่ม เพียงแต่ว่าอุปกรณ์ที่เราจะมาเชื่อมต่อเนี่ยต้องรองรับ Bluetooth อันดับแรกที่เราเห็นเลยก็คือ โทนสีของ Keycap นี่มันค่อนข้างสว่างแล้วก็เป็นแนวแบบ candy candy นะครับแล้วก็จะมีสี ฟ้าเขียว ฟ้าอมเขียวตรงนี้มีสีเหลืองตรงนี้มีสีส้มตรงนี้ สีเทาสีขาวสวยงาม แล้วก็ในส่วนของโปรไฟล์ของ Keycap เนี่ย อย่างที่เขาบอกมันเป็น Ultra Thin ใช่ไหมครับ มันก็จะบาง เราจะสังเกตว่ามันเห็น มุม อยู่ตรงนี้ครับ คือในตัว Keycap เนี่ย มันจะทรงคล้ายๆ ถ้าใครรู้จักมันเป็นคล้ายๆ เอ็กซ์ ดี เอ นะครับ คือมันจะมีการลบมุมตรงนี้มันจะโค้งๆนะครับ ตรงขอบขอบสีมุมนี้มันจะโค้งๆ แล้วก็มีความแบบ เว้าลงไป นิดหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะเว้าลงไป นิดนึงครับ ไม่ไม่เยอะ แล้วก็ วัสดุอย่างที่กล่องบอกมันเป็น พี บี ที Keycap นะครับ ตัวนี้มันจะ เป็นมีความสักๆนิดๆนะครับ ไม่ไม่มาก ซึ่งข้อดีของ พี บี ที Keycap นี่ก็คือมัน มีความทนทาน แล้วก็ใช้ไปนานๆแล้วมันจะไม่มีเงา อ่า มันจะไม่เหมือน เอ บี เอส ตัว เอ บี เอส เนี่ยใช้ไปนานๆแล้วมันจะขึ้นเงา มันจะเป็นมันๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมี body อยู่สอง part นะครับ part ด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติก ตัว part ด้านบนที่เป็น frame ด้านบนเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่มันน่าจะเป็นอลูมิเนียมแบบบางๆ มันเวลาเคาะเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นอลูมิเนียมเท่าไหร่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง เราจะเห็น body ในส่วนที่มันเป็น สีดำตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างโปร่งนิดๆ แล้วเราก็จะสามารถมองเห็น part ที่อยู่ข้างในนี้ได้นะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กตรงนี้ด้วย สอง จุด เอาไว้สำหรับติดตัวปรับมุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเพิ่มน้ำหนัก เป็นโลหะสำหรับเพิ่มน้ำหนักให้ตัวคีย์บอร์ดมันมีความ มีความ firm นะครับ เวลาเราวางใช้งาน แต่ว่าอย่างที่สังเกตเห็นนะครับ ก็คือ พยายามอย่าไปจับมันเหมือนผมนะครับ มันก็จะเป็นรอยนิ้วมือ ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผมใช้งานมันมานานมาก แล้วก็ผมไม่ได้ซื้อเคส Folio มาใช้นะครับ ผมก็จะจับใส่กระเป๋าจับใส่กล่องอะไรพวกนี้มันอาจจะไปขูดกับ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ มันก็จะมีรอยอย่างนี้เลย อันนี้ลบไม่ออกเลยครับ อ่า ใครใช้ก็ระวังด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแม่เหล็ก เราสามารถแปะเข้าไปได้เลย อ่า แบบนี้ มันก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับ อ่า ไม่หล่นนะ ไม่หล่น แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันจะมี จุดที่เราต้องสังเกตนิดนึง เพราะว่า ตรงเนี้ยมันจะมีร่องอยู่นะครับ ร่องยาวๆเนี่ยนะครับ คือเราต้องใส่ไอ้ร่องตัวเนี้ยให้มันตรงกับฟีดสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้น มันจะไม่แน่นพอ คือมันแปะอยู่แหละ แต่มันอาจจะ ดูแบบโคลงเคลงนะครับ เพราะมันไม่แน่น เราต้องเล็งอยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าใครไม่ชินเนี่ย อาจจะต้องฝึกอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ การเชื่อมต่ออย่างแรกเลย แบบง่ายสุดก็คือการเชื่อมต่อแบบ เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ต่อเสียบสายเข้าไปครับ อันนี้เป็นบลูทูธอยู่นะครับ เราปรับมาเป็นตรงกลาง ตรง side light ก็จะกลายเป็นสีเหลืองส้มแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วน้องก็จะกลับเข้าสู่แบบ gradient เหมือนเดิม อันนี้คือพร้อมใช้งานแบบเสียบสายแล้วนะครับ ถัดมาเป็นการเชื่อมต่อแบบ ใช้ Wi-Fi receiver นะครับ ตัวนี้ที่แถมมากับกล่อง แล้วก็ถอดสายออก เอาสิ่งนี้นะครับ เสียบไปที่คอมของเรา แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เราปรับเป็น wireless นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่ฟังก์ชันแล้วก็เลขสี่ มันก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้เลย สุดท้ายนะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth อ่าไร้สายเหมือนกันแต่เป็น Bluetooth ก็ ตัวนี้เราก็จะไม่สนใจแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะเก็บไว้เลย เราแค่เข้าไปเปิด Bluetooth ในโทรศัพท์ของเรานะครับ หรือว่า iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเราไว้นะครับ เสร็จแล้ว เราปรับเป็น Wireless แบบนี้นะครับ ปรับมาขวาสุด แล้วก็ Android ก็จะปรับไปทางนี้นะครับ เราก็จะกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้นะครับ ตามด้วย หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเลขหนึ่งนะครับ กดค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้น แอล อี ดี สีฟ้าตรงนี้ แปลว่าเป็นโหมดบลูทูธนะครับ เสร็จแล้วพอมันกระพริบทีๆแบบนี้ เราก็จะสามารถสแกน ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีทั้ง บลูทูธ สามจุดศูนย์ กับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เราเราจะเลือกโหมดไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น ห้าจุดศูนย์ แล้วกันครับ มันจะขึ้นว่าให้เรา ยืนยันว่าเราจะเชื่อม หรือเปล่า พอเชื่อมเรียบร้อยแล้วตัว แอล อี ดี ของเราก็จะกลายเป็น gradient เหมือนเดิม ทีนี้มาเข้าสู่เรื่องของ การควบคุมไฟ อาร์ จี บี กันครับ backlight นะครับ ที่อยู่หลังพวกสวิตช์เนี่ย มันจะไม่ลอดออกผ่านสวิตช์นะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยมันไม่ใช่แบบไฟลอด มันจะเห็นเฉพาะตรงส่วนที่เป็นตรงขอบของสวิตช์นะครับ อ๋อ อันนี้ก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะครับ เราสามารถควบคุมได้ด้วยการกดฟังก์ชันค้างไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นหรือลงเพื่อลดเพิ่มความสว่าง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ประมาณ สี่ ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดลูกศรขวานะครับ ก็จะเป็นการสลับสีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ กดวนไปเรื่อยๆได้เลย ตัวนี้ก็จะแล้วแต่โหมดไฟณขณะนั้นนะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ด้วยการกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดลูกศรซ้ายครับ อ่า อันนี้จะเป็นโหมดใหม่ มันก็จะบรีดไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดอื่นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ บางโหมดเนี่ยก็จะ trigger ได้ด้วยการกดปุ่มนะครับ แบบนี้ กดไปได้เรื่อยๆเลย ทีนี้มันจะมีไฟ side light ใช่ไหมครับ สองข้างตรงนี้ เราสามารถกดฟังก์ชันแล้วก็กด slash ค้างไว้ครับ ตามด้วยปุ่มลูกศรต่างๆ ก็เหมือนกันครับ ขึ้นก็คือเพิ่มความสว่าง ลงก็คือลดความสว่าง เปลี่ยนเป็นโหมดอื่นๆได้ด้วยการกดฟังก์ชัน slash แล้วก็ปุ่มลูกศรซ้ายนะครับ หรือว่าไปเรื่อยๆครับ กดเป็นลูกศรขวาครับ สีเขียว สีน้ำเงิน เหลือง ชมพู ฟ้า ส้ม แล้วก็แดงวนมานะครับ เราสามารถที่จะเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวคีย์บอร์ดได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสเกลแบบคร่าวๆนะครับ เราสามารถกดฟังก์ชัน แล้วก็กด backslash ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสังเกต side side light ตรงนี้นะครับ อันนี้น้องเป็นสีเขียวก็คือแบตเตอรี่ยังดีอยู่ น่าจะประมาณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ากดแล้วน้องเป็นสีส้ม ก็แสดงว่าเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือแบตใกล้หมดแล้วนะครับ เราสามารถเปิดแบบ always on ได้ก็คือกดฟังก์ชันแล้วก็กดตรงปีกาปิดนะครับ น้องก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เป็น เป็นสีแบบนี้ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเราจะยกเลิกแล้วก็กด backslash กลับมาเหมือนเดิมครับ พอดีตัวนี้มันเป็น iPad โอ เอส นะครับ เวลาเรากด Cap Lock เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นฟังก์ชันอื่น แต่ว่าถ้าเป็นบนคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้ากด Cap Lock แล้ว Cap Lock ทำงานเนี่ย ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีนะครับ ด้านซ้าย ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ฟังก์ชันเสริมแล้วก็ปุ่มมัลติมีเดีย ปุ่มด้านบนแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันเสริมแล้วก็ปุ่มมัลติมีเดียต่างๆ ที่เราจะได้ใช้งานกับ แต่ละ โอ เอส แตกต่างกันไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น Mac โอ เอส หรือ iPad โอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ค่อนข้าง ครอบคลุม ก็จะมีตรงนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ย เราสามารถ กดเพื่อให้เป็น เพิ่มแล้วก็ลดแสงสว่างหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Workspace กับปุ่ม Mission Control นะครับ อันนี้เป็นความสว่างของไฟคีย์บอร์ด ปุ่มเกี่ยวกับการ มัลติมีเดียนะครับ mute เสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง Screen Capture นะครับ หรือว่าแคปหน้าจอนั่นเอง เราสามารถกด ตรงนี้เพื่อลดแสงหน้าจอนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงหน้าจอแบบนี้ ตรงนี้ เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ นี้ iPad กดไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็น Mac โอ เอส สามารถกดได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นความสว่างของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะ ก็คือตัวน้องเองนั่นแหละครับ เพิ่มความสว่างของ Nuphy เองนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวก มัลติมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือหนัง เช่นเรากด play pause นะครับ next หรือว่า เพลงก่อนหน้านะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมิวเสียง เพิ่มความสแล้วก็ลด นะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม แคปหน้าจอนะครับ กดทีนึง มันก็จะขึ้นการแคปหน้าจอมาให้ ถ้าเป็นบน Mac โอ เอส ตัวนี้ก็จะเป็นการ ขึ้น cursor มาให้เราเลือก Area ในการที่เราจะแคปหน้าจอนะครับ ว่าเราจะเอาถึงไหน แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง เราสามารถที่จะกดฟังก์ชันก่อน ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ Capture มันก็จะแคปทั้งหน้าให้เลยครับ บน Mac โอ เอส ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็ตัวนี้เป็น Gateron Brown Low Profile Switch นะครับ ไม่ได้ lube ไม่ได้ custom อะไรเพิ่มเลย แล้วก็ไม่ได้ปู DexMat นะครับ เพราะงั้นมันอาจจะอึกกระทึกนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครมี DexMat ในที่ทำงานหรือว่าบนโต๊ะก็ ปูน่าจะดีกว่า เสียงก็จะเบาลงนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Red Switch ก็อาจจะเสียงเบากว่านี้ เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ Nuphy Air 75 ตัวนี้สามารถเปลี่ยน keycap ได้แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว keycap เนี่ยแนะนำให้เป็นตัวที่เป็น low profile เหมือนกันดีกว่า keycap ถ้าต้องการเอามาเปลี่ยนเนี่ยก็ลองไปหาดูในเว็บของ Nuphy ดู หรือถ้าจะเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยก็แนะนำให้ดูตัว layout ดีๆนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นช่อง stem ว่ามันเป็นแบบ stem แบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ ต้องเป็น stem แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะหายี่ห้ออื่นมาก็แนะนำให้เป็นบางๆ low profile แบบนี้นะครับ เพราะไม่งั้นตัวขอบของ keycap มันจะไปชนกับตัว base มันทำให้มันเกิดเสียงดัง ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขาของตัวสวิตช์เนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวสวิตช์แบบปกติซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างของสวิตช์แบบโปรไฟล์ปกติให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อ่า มันคล้ายแต่ว่ามันไม่เหมือนกัน อ่า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมไอตัวสวิตช์ตัวใหญ่เนี่ยที่เป็นแบบปกติมันไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่พอดีกันนะครับ เรามาถึงในส่วนของประสบการณ์การใช้งานจริง เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ เพราะงั้นผมก็จะเล่าในในมุมของผม Air 75 ตัวนี้มันเป็น Layout แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องก็จะไม่มีตัวเลขนะครับ ตัวนี้เป็น Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Key นะครับ ตัวนี้เป็น Full Size มีฟังก์ชันครบทุกอย่างแล้วก็ปุ่มครบเลย ส่วนนี้ที่เป็นตัวเลขของ Nuphy Air 75 มันไม่มี แต่ว่าเราสามารถใช้ที่เป็นตัวเลขด้านบน ถ้าเราใช้งานโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ่มพวกตัวเลขปุ่มที่มันอยู่ด้านขวาตรงนี้ อย่างเช่นงานที่เป็นงานพิมพ์เอกสารปกติหรือว่างานท่องเว็บ YouTube หรือว่าเป็นงานเขียนโปรแกรม อย่างผมได้ใช้เขียนโปรแกรม ผมไม่จำเป็นต้องใช้คีย์ที่อยู่ด้านขวาขนาดนั้น ผมก็เลยคิดว่าตัวที่เป็น layout เล็กๆแบบนี้มันเหมาะกับทัดรัดดีเหมาะกับโต๊ะเล็กๆดี แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเราสามารถวางคีย์บอร์ดไว้ตรงกลางจอตรงกับจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ของเราได้เลย เราไม่ต้องเบี่ยงไปด้านซ้ายแบบนี้ เพื่อที่จะเอาพื้นที่ให้กับตัวเลข แล้วก็เมาส์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราใช้งานแล้วมีเมาส์ด้วยเนี่ย เราจะต้องเผื่อพื้นที่ให้กับเมาส์ด้วย ถ้าเป็นแบบ full size เนี่ย เราต้องการจะเอาพวกตัวอักษรไว้ตรงกลางแบบนี้ มันก็จะเบียดเมาส์เราไปไกลมาก เพราะงั้นผมก็จะชอบที่เป็น layout พวก หกสิบห้าถึงแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการทำงานแบบนี้นะครับ ก็อาจจะแล้วแต่งานของแต่ละคน ซึ่งงานของผมมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถ้าเป็นงานที่มันต้องใช้ตัวเลขหรือเป็นงานบัญชี อาจจะไม่เหมาะกับงานแบบนั้นก็ได้นะครับ การพกพา เนื่องจากว่ามันตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างเบานะครับ บางด้วย เราสามารถพกพาไปทำงานนอกบ้านได้ เอาไปร้านกาแฟหรือเอาไปกับออฟฟิศที่บ้านก็ได้ เพราะมันเบาแล้วก็บาง แถมยังมีแบตเตอรี่ในตัว เราสามารถใช้งานด้านนอกได้เป็นเวลานานๆ ใช้นานจนอาจจะลืมชาร์จไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟ อาร์ จี บี backlight บ่อยๆเนี่ย มันสามารถใช้ได้เป็นอาทิตย์ สอง อาทิตย์เลย ชาร์จทีก็แค่เอาสาย ยู เอส บี เสียบเข้า แล้วก็เราสามารถใช้งานในระหว่างชาร์จได้ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการพกพาเนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการป้องกันของผมเนี่ยใช้งานโดยที่ไม่ได้ซื้อ folio มาด้วย folio ก็คือไอตัวที่เป็นกระเป๋าสีเหลืองๆนะครับ ตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมา แล้วผมก็ไม่ได้มียี่ห้ออื่นๆ หรือรุ่นอื่นๆ เวลาที่ผมพกพาผมก็จับคีย์บอร์ดตัวนี้ใส่กระเป๋าไปเลยทำให้ในบางครั้งเนี่ยน้องจะเกิดรอยแบบนี้ครับ ที่ผมเกริ่นไป มันก็จะมีรอยเป็นขูดๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครซีเรียสก็แนะนำว่าให้หาพวก folio แบบนี้หรือกระเป๋าพกพาไปด้วยแล้วน้องเป็นลายง่ายมาก เสียงที่เกิดจากการพิมพ์ ตัวนี้เป็นเป็น brown ก็จะเสียงดังกว่าตัว Red Switch นิดหน่อย แต่ว่าผมเคยใช้เอ่อ Gateron Brown ที่ไม่ใช่ low profile ครับ ตัวนั้นอ่ะมันจะนิ่มกว่าตัวนี้อยู่นิดนึงนะครับทำให้ความรู้สึกเวลาที่เราพิมพ์ Nuphy ที่เป็น Gateron Brown Low Profile ตัวนี้มันหนึบมันหนึบเหมือนเราใช้พวก Switch Clicky เลยอ่ามันก็จะใช้ feeling ในการในการในการกดใช้น้ำหนักในการกดค่อนข้างมากนิดนึงทำให้ในบางครั้งเนี่ยมันเกิดเสียงที่ค่อนข้างดัง ถ้าใครที่เอาไปใช้งานในออฟฟิศหรือว่าในที่ทำงานที่มีคนเยอะๆไม่ใช่บ้านตัวเอง หรือว่าที่ที่มันเงียบๆเนี่ยแนะนำว่าต้องเป็น Red Switch เท่านั้นนะครับ ตัว Brown Switch นี่ไม่เหมาะอย่างแรงมันเสียงดังมากนะครับ แต่ว่าพูดถึงในแง่มุมของการความเพลิดเพลินของการใช้นะครับ เนื่องจากที่ผมบอกว่า feeling มันค่อนข้างหนึบมันจะมันจะสู้มือ พอมันสู้มือครับมันทำให้เราพิมพ์สนุกมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นในในคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อที่หลากหลาย คือนอกจากน้องจะเชื่อมต่อได้แบบทั้ง สาม แบบแล้วอ่ะก็คือเสียบสายหรือว่าใช้ ยู เอส บี dongle หรือว่าใช้บลูทูธแล้วเนี่ยไอตัวที่เป็นบลูทูธอ่ะมันสามารถเชื่อมต่อได้อีก สาม เครื่อง กลายเป็นว่าถ้าเราต่อทั้งหมดพร้อมกันอ่ะแล้วเราสามารถใช้ได้ทั้งหมด ห้า อุปกรณ์เลยนะครับ ก็ตรงนี้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็เวลาที่เราสลับบลูทูธหรือว่าพวก ยู เอส บี dongle เนี่ย กดฟังก์ชันแล้วกดตัวเลขปุ๊บ แป๊บเดียวก็มาเลย สุดท้ายนะครับ ที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือเราจะเห็นว่าในโฆษณาของ Nuphy Air 75 หรือว่าในช่อง YouTube บางคนเขาเอาไปใช้กับ MacBook นะครับ ผมก็มีเหมือนกัน MacBook เอ่อ MacBook Pro สิบสาม ผมเอาตัว Nuphy เนี่ยไปวางทับคร่อมคีย์บอร์ดของ MacBook นะครับ เราก็จะวางวางคร่อมไปเลยแล้วเราก็ใช้งาน แบบพิมพ์อยู่บน ตัวแล็ปท็อปไปเลย คือมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวคือมันมันยังไม่ work เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่ทำให้ตัว feet หรือว่าตัวส่วนล่างของคีย์บอร์ดอ่ะมันไปสัมผัสกับคีย์บอร์ดของ MacBook มันทำให้บางสวิตช์มันลั่นขึ้นมาเวลาที่เราทำงาน ก็เลยไม่สะดวก ผมก็จะไม่ได้ ใช้งานแบบที่เอาคีย์บอร์ดเข้าไปคร่อมของคีย์บอร์ด MacBook ผมก็จะวางไว้ข้างนอกแล้วก็ใช้งานไปนะครับ อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่สนใจ Nuphy Air 75 Wireless Low Profile Mechanical Keyboard ตัวนี้ สามารถเข้าไปดูข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ด้านล่างนี้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เข้ามาดูได้ชมคลิปนี้ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ Nuphy Air 75 ตัวนี้ยังไง หรือว่าอยากให้ผมรีวิว อยากให้ผมทำคลิปเพิ่มในส่วนไหนบอกกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ผมเบสจาก Channel ที ทู วัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ